Net Rental Yield หรืออัตราผลตอบแทนการให้เช่าสุทธิ มีวิธีการคิดคำนวณยังไงบ้างนะครับ แล้วถ้าเราเป็นนักลงทุนเราอยากจะไปคิดคำนวณว่าเราได้รับผลตอบแทนการลงทุนเท่าไหร่เนี่ยสามารถเอาค่านี้มาใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งหัวข้อนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หัวข้อนี้คือเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าแก่นของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นสายใหญ่ๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองสายด้วยกันครับคือการลงทุนปล่อยเช่าครับคือซื้อมาปล่อยเช่า รับค่าเช่าเป็นรายเดือนรายวันรายปีก็ว่ากันไป อีกแบบหนึ่งคือการซื้อมาขายไปครับหรือการฟลิปนั่นเองครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเน้นหนักกันในเรื่องของการลงทุนปล่อยเช่าเป็นหลักนะฮะการลงทุนใดๆในโลกก็ตามนะครับเมื่อมันมีการลงทุนเข้าไปเราย่อมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเงินที่เราใส่เวลาที่เราใส่ลงไปนั้นน่ะจะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่าไหร่ครับดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาคุยกันว่าไอ้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีวิธีการคิดวิธีการคำนวณผลตอบแทนการลงทุนยังไงบ้างนะฮะมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับเวลาเราไปดูตามป้ายหรือตามประกาศที่เขาเคยบอกว่าซื้อคอนโดคอนโดนี้สิมีผลตอบแทนการลงทุนเท่านี้เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะบ้านหลังนี้ให้ผลตอบแทนเท่านี้ต่อปีนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการคิดวิธีการคำนวณยังไงบ้างครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับการคิดผลตอบแทนใดๆในโลกเนี่ยครับมันจะมีสูตรคำนวณที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับนั่นก็คือคุณเอารายได้ที่คุณหามาได้ต่อปีนะฮะระหว่างเดือนถ้ามันเท่ากันทั้งหมดคุณก็เอารายได้ต่อเดือนคูณสิบสองถ้ามันไม่เท่าคุณก็รวมมาว่ารายได้ต่อปีมันเท่าไหร่หารด้วยเงินที่คุณลงทุนไปนะครับคูณด้วยร้อยคุณก็จะได้อัตราผลตอบแทนการลงทุนแบบหยาบๆนะครับมาแล้วแค่นี้เองครับอันนี้คือแก่นอันนี้คือหลักนะครับของการคิดคำนวณผลตอบแทนการลงทุนใดๆในโลกนี้ครับมาถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กันบ้างครับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยเขาจะเรียกว่า yield นะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้ yield ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบ่งได้อีกเป็นสามประเภทสิครับมันจะแบ่งได้เป็น rental yield นะครับ net rental yield และ cash on cash rental yield นะครับเป็นสามตัวด้วยกันครับบางคนคงสงสัยนะครับว่าอ้าวทำไมผลตอบแทนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ถึงมีค่าถึงสามค่าแล้วเราจะเลือกใช้ค่าไหนแล้วค่าไหนถึงเหมาะกับการลงทุนใช้ค่าไหนไม่โดนหลอกนี่แหละครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ Net Rental Yield หรืออัตราผลตอบแทนให้เช่าสุทธินะครับตัวนี้จะละเอียดขึ้นมาจาก rental yield อีกระดับหนึ่งนะครับตัวแปรในสูตรนี้เรามาดูสูตรกันก่อนดีกว่าครับสูตรของ net rental yield นะครับคือรายรับสุทธิทั้งปีหารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์วงเล็บทั้งหมดคูณด้วยร้อยครับก็จะได้เป็น net rental yield ขึ้นมาแล้วครับ ดูแล้วมันอาจจะคล้ายๆกับ rental yield นะฮะ แต่ข้อแตกต่างมันคือตรงนี้ครับว่าเห็นด้านบนไหมด้านบนคือรายรับสุทธินะครับ แต่ไอ้สูตร rental yield เนี่ยข้างบนคือค่าเช่าทั้งปีคำว่ารายรับอะครับ มันหมายความว่าเราเอารายรับเข้ามาหักลบกับรายจ่ายก่อน คุณถึงจะได้เป็นรายรับสุทธิครับ รายจ่ายต่อเดือนเช่นอะไรครับ เช่นค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟมีไหม ค่า maintenance มีไหมนะฮะ หรือค่าบำรุงรักษาห้องต่อเดือนมีไหม ค่าแม่บ้านต่อเดือนมีไหม ไอ้ค่าพวกนี้คุณมาหักลบกับค่าเช่าต่อเดือนก่อน พอได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ได้รายรับสุทธิต่อเดือนมา คุณคูณ สิบสอง คุณถึงจะได้เป็นรายรับสุทธิต่อปีครับ ดังนั้นเนี่ย ในสูตรของ net rental yield เนี่ยเขาจะมีการเอารายจ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการถือครองอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือบ้านเริ่มมาคิดด้วยแล้วนะครับ ฟังแล้วอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกนิดนึงดีกว่าครับ เพื่อที่ได้ให้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ ตัวอย่างที่สองนะครับ ซื้อคอนโดปล่อยเช่ามา หนึ่ง ห้องนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ตัวแปรเดิมเลยนะ ราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่าเช่าเท่าเดิมเลยนะครับ ซื้อมาในราคา สอง ล้านบาทนะครับ ในราคาค่าเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โครงการเนี่ยมีการเก็บค่าส่วนกลางเดือนละ เก้าร้อย บาทนะครับ และเจ้าของเนี่ยจะต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะฮะ เดือนละ สี่ร้อย บาท คำถามคือการลงทุนนี้เนี่ยมีผลตอบแทนการลงทุน net rental yield เท่าไหร่ต่อปีครับ อ่า แต่นี้จะแปลกขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมครับ มาดูสูตรการคำนวณก่อนเลยครับ สูตรการคำนวณเนี่ยคือ net rental yield เท่ากับรายรับสุทธิทั้งปีนะฮะ หารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้มาเท่าไหร่คูณด้วยร้อยก็ได้ net rental yield แล้วนะครับ ข้อแรกเรามาหารายรับสุทธิทั้งปีก่อนนะครับ รายรับสุทธิจะเท่ากับค่าเช่าต่อเดือน ลบรายจ่ายต่อเดือนคูณ สิบสอง นะฮะ ค่าเช่าคือ หมื่นห้าพัน นะครับ ลบกับรายจ่ายมีอะไรบ้างครับ รายจ่ายจะมีค่าส่วนกลาง เก้าร้อย บวกกับค่าอินเทอร์เน็ต สี่ร้อย นะครับ ก็คือ หมื่นห้าพัน ลบ เก้าร้อย ลบ สี่ร้อย ได้เท่าไหร่คูณ สิบสอง เราถึงจะได้รายรับสุทธิต่อปีขึ้นมานะครับ ดังนั้นคำนวณออกมานะครับ จะได้รายรับสุทธิต่อปี หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทด้วยกันครับ ราคาอสังหาริมทรัพย์ในข้อนี้คือ สอง ล้านบาทนะครับ ดังนั้นตัวแปรครบแล้วเข้าสู่เลยครับ Net rental yield นะฮะ จะเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ นั่นคือรายรับสุทธิหารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์คือ สอง ล้าน วงเล็บทั้งหมดคูณด้วยร้อยนะครับ คำตอบออกมาคือ แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ดังนั้นการลงทุนนี้ net rental yield เท่ากับ แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ จากคำตอบที่เราได้มา ถ้าเราย้อนกลับไปดูฮะการคิดคำนวณแบบ rental yield นะ เราจะสังเกตว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยครับ net rental yield จะมีค่าน้อยกว่า rental yield เสมอนะครับ ส่วนมากแล้วจะน้อยกว่าจะไม่มีมากกว่าหรอก เพราะว่า net rental yield เนี่ยได้มีการนำเอาค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้น เข้ามาคำนวณในสูตรผลตอบแทนด้วย แต่คำถามก็คือว่าไอ้ net rental yield เนี่ยเพียงพอไหมสำหรับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าถามผมนะ ผมคิดว่ายังไม่พอสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันยังขาดอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญที่สุดไปครับ นั่นคือเงินผ่อนธนาคารฮะ อย่างที่ผมบอกไปในอันแรกแล้วใช่ไหมครับว่าน้อยคนจริงๆนะฮะที่จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินสด เช่นคุณมีเงิน สอง ล้านคุณปาเงิน สอง ล้านเพื่อซื้อคอนโดและปล่อยเช่าเลย มันก็มีอยู่แหละครับกลุ่มคนที่มีเงินสดเงินเย็นๆพอ แต่โดยส่วนมากการลงทุนโดยอสังหาริมทรัพย์ครับเขาจะใช้การ leverage นะครับหรือการใช้เงินธนาคารนะฮะมาลงทุนเพื่อที่ทำให้เราสามารถลงทุนได้มากขึ้น และขยายการลงทุนไปได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสูตรการคำนวณแบบ net rental yield อาจจะยังไม่เหมาะนะครับถ้าเกิดว่าคุณกู้เงินธนาคารมาลงทุน หรือคุณมีเงินลงทุนในส่วนอื่นๆนะครับเราจะต้องไปใช้ผลตอบแทนการลงทุนตัวสุดท้ายนะครับซึ่งมีชื่อว่า ซี ซี อาร์ ครับ มาถึงคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วถ้าเราไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยเราควรจะต้องใช้ค่าไหน rental yield ไหม net rental yield ไหมหรือ ซี ซี อาร์ ดี นะครับโดยส่วนตัวนะครับข้อแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลงทุนโดยไม่ได้ใช้เงินสดพูดง่ายๆว่าคุณไปกู้ธนาคารมาลงทุนนะครับผมแนะนำอย่างมากนะครับให้คุณใช้ค่า ซี ซี อาร์ นะครับเพราะค่า ซี ซี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นค่าที่เอ่อเอาตัวแปรต่างๆมาคิดคำนวณมากที่สุดทั้งรายจ่ายเงินลงทุนอะไรต่างๆนานานะครับมาคิดในสูตรถ้าเราดูจากสูตรนะครับดังนั้นเนี่ยค่าที่ได้อะมันจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดแล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับในสามค่าที่เราได้เล่ากันมาแต่ในทางกลับกันถ้าคุณลงทุนด้วยเงินสดทั้งก้อนนะครับคุณอาจจะใช้ net rental yield ในการคำนวณก็ได้วงเล็บว่าคุณไม่ได้ใส่เงินลงทุนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอันนี้ก็พอได้อยู่แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับเวลาเราไปดูประกาศขายต่างๆที่เขาบอกว่าผลตอบแทนเท่านี้เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับโดยส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะคิดจาก rental yield สิครับมันจะเป็นการคำนวณหยาบๆเขาเอารายได้ต่อเดือนมาคูณสิบสองเขาหาราคาเขาคูณร้อยแล้วเขาก็บอกแล้วว่าได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ซึ่งในวันที่เราไปซื้อแล้วลงทุนจริงอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งมันอาจจะใช้ตัวเลขที่เขาบอกมาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์หลักของผมก็คืออยากให้เราคิดคำนวณไอ้ตัวเลขพวกนี้เป็นนะครับก็ลองฝึกคำนวณดูนะฮะสำหรับคนที่อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรือคนที่วางแผนจะปล่อยเช่าคอนโดจะได้รู้นะฮะว่าเออไอเวลาเราปล่อยเช่าเนี่ยเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเงินฝากหรือการลงทุนอื่นๆเนี่ยการลงทุนของเรามันโอเคไหมเหมาะกับการไปยื่นกู้มาลงทุนไหมนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจการลงทุนพวกอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่ด้วยนะครับผมจะอัปเดตมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเอาความรู้เอา topic เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ